ฉันเรียนรู้โลกที่ผ่านมาในหัวใจ ที่ขาดเกิน ฉันยังเพลิดเพลินเดินต่อไป ไกลแสนไกล
หาคนที่สิงอยู่ในตัวลูกให้เจอ แล้วลูกจะประสบความสำเร็จสูงสุด เสียงอ่านหนังสือ ให้ผมออกไปที ประพันธ์โดย ชาย กิตติคุณาภรณ์
ในชีวิตของตนที่ถูก เมิน
คำนำ แรงบันดาลใจที่ทำให้พ่อเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา มาจาก หนึ่ง ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของซิกมันฟรอยด์ที่อธิบายสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในคน ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตสูงสุด สามารถควบคุมสมองได้ สอง อานาปานสติ หรือการตามลมหายใจเข้าและออก ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปี ที่ทำให้คนเจอจิต พาให้เกิดวิชาแปดประการ หนึ่งในนั้นคือ บุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือความรู้ที่ทำให้คนเห็นอดีตชาติของตนได้ สาม การวิจัยทางการแพทย์ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอียนสตีเวนสัน แห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ที่ยืนยันการระลึกชาติของคนได้เป็นเรื่องจริง สี่ การฝันว่าถูกแทงถูกยิง ทั้งๆที่ในความฝันรู้สึกว่าต้องตาย แต่ความจริงกลับไม่ตาย การฝันว่าตกจากที่สูงมาก แต่ไม่ตาย การฝันว่าเหาะเหินเดินอากาศได้ การฝันว่าบังคับกายให้วิ่งอย่างเร็วไม่ได้ กดโทรศัพท์มือถือไม่ได้ การฝันถึงสถานที่หรือเหตุการณ์หรือบรรยากาศที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างซ้ำซาก ทั้งหมดของตัวอย่างความฝันเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ มีรูปแบบของความฝันที่เหมือนกัน ก่อนพ่อจะเล่าเรื่องต่อไป พ่อขอขอบคุณชมรมศาสนาและการกุศล ที่พ่อได้ข้อมูลจากเว็บไซต์มงคลดำ ดอทคอม ที่มีคุณมงคลกฤติทายาวุฒิเป็นประธานชมรม ที่ได้เรียบเรียงบทความที่ทรงคุณค่า ยิ่งชื่อว่ามากกว่า สามพัน ราย ที่มีหลักฐานการระลึกชาติได้ ตอนแรกพ่อตั้งใจว่าจะเรียบเรียงข้อมูลขึ้นมาใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่เมื่อเข้าไปอ่านบทความก็พบความจริงว่า บทความต่างๆของสารชมรมศาสนาและการกุศล ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์ พ่อจึงหยุดความคิดที่จะเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ แต่ตั้งใจว่าจะนำบทความที่เป็นต้นฉบับที่เรียบเรียงมาได้แบบสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ลงเป็นภาคผนวกของหนังสือเล่มนี้ ให้ผู้สนใจได้ค้นคว้าเพิ่มเติม และเพื่อให้เกิดการเผยแพร่ให้เว็บไซต์มงคลดำ ดอทคอม เป็นที่รู้จัก และยังประโยชน์ให้กับผู้คนในสังคมอย่างกว้างขวาง พ่อจึงอยากให้ลูกหาเวลาเข้าศึกษาข้อมูลดู กลับมาสู่เรื่องที่พ่ออยากจะบอกลูก และอยากจะบอกลูกตลอดเวลา ตราบเท่าที่พ่อยังมีลมหายใจอยู่ ว่าในตัวลูกและตัวคนทุกๆคน มีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่ ถ้าลูกพยายามและตั้งใจหาสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวลูก และลูกเจอมัน ลูกจะพบกุญแจ ไขปริศนาที่นำชีวิตลูกไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และนำพาให้ลูกพบแต่ความสุขในชีวิต ถึงขั้นที่ความทุกข์จะกลายเป็นเรื่องที่ลูกจะไม่มีวันพบมันอีกเลย สิ่งลึกลับที่พ่อว่านั้นมีแน่ และมีอยู่จริง พระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าจิต เมื่อใดก็ตามที่คนพบเจอจิต คนจะพบเจอปัญญาที่เป็นเครื่องตรัสรู้ มีความหมายว่าคนต้องเจอจิตก่อนจึงจะเจอปัญญา ท่านพุทธทาสแห่งสวนโมกขพลาราม กล่าวถึงการเกิดขึ้นของปัญญาที่มีความเกี่ยวข้องกับจิตใจทำนองที่ว่า เมื่อจิตเลิกอาการยึดมั่นถือมั่นได้ คนคนนั้นจะเกิดปัญญาสูงสุด หรือเมื่อจิตถอนซึ่งอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ตัวคนจะไม่มี คงเหลือแต่ปัญญา ชีวิตของคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จสูงสุด ปริศนาของสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวลูกและคนทุกๆคน จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการที่คนจะต้องใส่ใจหาวิธีค้นหาว่าทำอย่างไรจึงจะเจอจิตได้ เพราะเมื่อเจอจิตก็จะเจอปัญญา และเมื่อเจอปัญญาก็จะเจอความสำเร็จต่อทุกเรื่องที่ชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย โดยส่วนตัวของพ่อ พ่อก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามตามหาจิตของตัวเองมาชั่วชีวิต ลูกจะแกะรอยตามหาจิตของลูกได้ และจะเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึก อาการทางใจที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต ผ่านการอ่านบันทึกที่ยิ่งกว่านิยายในหนังสือเล่มนี้ ที่ถือเป็นประสบการณ์ตรงของพ่อ สัญญากับพ่อนะ ว่าลูกจะอ่านมัน อ่านมันซ้ำๆ อ่านมันบ่อยๆ เมื่อมีเวลา อ่านวันนี้แล้วไม่เข้าใจ วันหน้าให้เอามาอ่านต่อ แล้วลูกจะร้องอ๋อขึ้นมาเองในวันหนึ่ง เมื่อถึงวันนั้น คนที่สิงอยู่ในตัวลูกจะออกมาช่วยเหลือลูก แล้วลูกก็จะเข้าใจต่อปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ว่ามันเกิดขึ้นกับลูกได้อย่างไร และทำไมมันจึงเกิดขึ้นกับลูกอยู่บ่อยๆ บ่อยจนเบื่อ รักลูก ชายกิตติคุณาภรณ์
ยามเธอเหนื่ อยล้าฉันคอยปลอบโยนให้ ยามเธอลำเค็ญไม่เคยหายไปไหน ยามเธอสุขทุกข์ขอเคียงข้างกายเธอ ยามเธอสบายเฝ้ามองด้วยน้ำตา